ไม่คิดว่าจะกล้าทำพ่อซื้อเครื่องซักผ้ามือสอง เมื่อไม่นานมานี้โซเชียลได้แชร์เรื่องราวชวนประทับใจจากคุณพ่อบ้านรายหนึ่งจากเมืองทูซอนในรัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกา โดยเขาได้โพสต์เฟซบุ๊กคริสบาเซ่เผยว่าเขาเพิ่งจะไปซื้อเครื่องซักผ้ามือสองต่อจากชายคนหนึ่ง ซึ่งบอกราคาไว้อยู่ที่ 500 ดอลลาร์ หรือราว 16,000 บาท แต่เขาขอต่อราคา โดยบอกไปว่าลูกน้อยของเขาเพิ่งคลอด มีค่าใช้จ่ายจำเป็นหลายอย่าง คุณพ่อขอให้เจ้าของเครื่องซักผ้าลดราคา 100 ดอลลาร์ เหลือ 400 ดอลลาร์ หรือประมาณ 13,000 บาท ซึ่งทางเจ้าของก็ใจดี ตกลงในราคาดังกล่าว เขารู้สึกขอบคุณมาก เพราะเครื่องซักผ้ายังอยู่ในสภาพใหม่และใช้งานได้ดี หลังจากกลับมาถึงบ้าน เจ้าของเครื่องซักผ้าส่งข้อความมาบอกเขาว่า เช็คดูในเครื่องซักผ้านะ ของขวัญสำหรับลูกของคุณ เมื่อเขาไปเปิดดูในเครื่องก็ต้องตกใจมาก ในนั้นมีเงินสดจำนวน 400 ดอลลาร์ นั่นหมายความว่าเขาได้รับเครื่องซักผ้าเครื่องนี้มาฟรี ผมบอกไม่ถูกเลยว่าผมรู้สึกซาบซึ้งแค่ไหนในตอนนี้ ผมมีความสุขมากๆ และรู้สึกว่าต้องแชร์เรื่องให้ทุกคนได้รู้ ตะโกนออกไปสุดเสียงกับผู้ชายคนนี้ เดวิด ขอบคุณมาก คุณพ่อกล่าว โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา ทำเอาหลายคนที่ได้อ่าน ซึ้งใจไปตามๆกัน พากันเข้าไปกดถูกใจกว่า 1.4 แสนครั้ง และแชร์ต่อกันกว่า 2.6 แสนครั้ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว